สวัสดีครับ อุทยานเล่าข่าวมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย วันนี้ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในประเด็นที่หลายคนพูดถึง หลังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สั่งการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ส่งขยะที่นักท่องเที่ยวทิ้งไว้บริเวณเต็นท์ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดว่าการทิ้งขยะในอุทยานแห่งชาติ นอกจากจะแสดงให้เห็นว่าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ยังมีความผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 และก่อนที่เราจะกลับมาพูดคุยกัน เราไปชมข่าวสำคัญในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนครับ กรมอุทยานแห่งชาติรับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2563 ด้านการบริการราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทรางวัลสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม อุทยานแห่งชาติศรีลานาแจ้งความดำเนินคดีหม่อมถนัดแดกต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ฐานความผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2562 หลังเข้าข่ายถ่ายทำรายการโดยไม่ได้รับอนุญาตและกระทำผิดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช 2535 สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 8 ขอนแก่น พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือหมีควายที่เข้ามาในพื้นที่ชุมชนได้อย่างปลอดภัย หลังร่วมปฏิบัติภารกิจอย่างหนักถึง 10 วัน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ส่งขยะคืนนักท่องเที่ยวพร้อมร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ 2562 หลังทิ้งขยะเกลื่อนบริเวณกลางเต็นท์เตือนนักท่องเที่ยวหากฝ่าฝืนระวังโทษหนักจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อุทยานแห่งชาติภูลังการ่วมกับกรมทรัพยากรธรณีดำเนินการลบรอยขูดขีดบริเวณผนังถ้ำนาคา พร้อมฝากถึงนักท่องเที่ยวหากชมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ขอความร่วมมือช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงความสมบูรณ์สวยงามสืบไป และทั้งหมดนี้คือ Flash News ประจำสัปดาห์ สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนคงทราบข่าวกรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านวราวุฒิศิลปอาชาที่โพสต์ผ่าน Facebook ระบุว่ามาเที่ยวอุทยานมีธรรมชาติให้ชม มีเต็นท์ให้เช่า เราอำนวยความสะดวกให้ท่านมาแต่ตัว แต่เวลากลับโปรดอย่ากลับแต่ตัว ขยะที่สร้างไว้โปรดนำกลับไปทิ้งให้เรียบร้อยด้วย เพราะขยะที่ท่านทิ้งไว้อาจฆ่าชีวิตสัตว์ป่าที่ลงมาหากิน ซึ่งกรณีดังกล่าวท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เก็บขยะทุกชิ้นส่งไปรษณีย์คืนนักท่องเที่ยวถึงบ้านโดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ร้องทุกข์แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเพราะการทิ้งขยะไว้ในเขตอุทยานแห่งชาติเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 ซึ่งกำหนดไว้ดังนี้ครับ 1. มาตรา 19 วงเล็บ 2 ฐานทำด้วยประการใดๆให้เสื่อมสภาพซึ่งทรัพยากรธรรมชาติหรือกระทำการอื่นใดอันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ 2. มาตรา 20 ฐานบุคคลซึ่งเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งได้สั่งให้ปฏิบัติตามระเบียบที่อธิบดีกำหนดประกอบระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าด้วยการเข้าไปในอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 ข้อ 5 เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่เห็นว่าผู้ใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งอาจเป็นอันตรายแก่ผู้อื่นหรือตนเองหรือจะเป็นการรบกวนหรือเดือดร้อนรำคาญแก่คนหรือสัตว์หรือทำให้เสียหายแก่สภาพธรรมชาติหรือสิ่งอื่นใดผู้ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งจากข่าวนี้สะท้อนให้เห็นว่าการไปเที่ยวบ้านของสัตว์ป่าเราต้องรักษาและดูแลบ้านของสัตว์ป่าด้วยนะครับ มาช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำให้เป็น New Normal ท่องเที่ยวอย่างมีจิตสำนึกช่วยกันรักษาความสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมกันนะครับเพราะต่อจากนี้เราจะดำเนินตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ สำหรับวันนี้เราจะลาทุกท่านไปด้วยคลิปการท่องเที่ยวทางธรรมชาติสวยๆไว้ให้ทุกท่านได้ชมและเพื่อย้ำเตือนให้ทุกท่านได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานและคนรุ่นต่อจากเราได้ชื่นชมความสวยงามกันต่อไป ท่องเที่ยวได้ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยนะครับลำพังเจ้าหน้าที่คงดูแลไม่ทั่วถึงเราทุกท่านเนี่ยแหละครับที่จะต้องช่วยกันดูแลฝากติดตามในทุกช่องทางการสื่อสารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้ครับสำหรับวันนี้อุทยานเล่าข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ